ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะเกมบาคาร่าเหมือนเดิมครับผม เช่นเคย มาดึกหน่อยครับเพราะวันนี้ ยุ่งงานครับก็เลยจะมา หาเงินก่อนนอนนะครับผมเป็นไงไปดู Player ใบแรก มา อ้าว8 9 8 3มา ขอสัก5นะลูก เรียบร้อยกินไปครับไม้แรก 1,000 ครับบวกแล้ว ปอก9แล้วครับ เรียบร้อยบวกไป 1,000 ฮะ ไม้นี้ขอ Banker แล้วกันฮะ อ้าว กง อ้าวเอาละมีสิทธิ์ 9โกงเจอโกง เอาขอ3แต้มนะ ขอ3แต้ม3แต้ม3โอ้โห โกง3ดอก อะไรเนี่ย ไป Banker Banker มาลูก โอ้โห player เปิดมาสวยเลย7 8ด้วย เอ้า8ชนไปดิ รอดตัว <laughs> โอ้ยรอดตัว โอ้ย คิดหนักเลยงานนี้ เอ้า player 1,000 5มา5 6 5 6 8เข้าบอร์ดเลย เอา เอา เอาลุ้นลุ้น จบแล้ว โอ้โหเสมอ โห หัวใจแทบวาย เสมอครับเสมอ คิดหนักเลยงานนี้คิดหนักเลย ยังเชื่อมั่นใน player ครับ3กับ7หนักเลย5 5มา5บอด บอดสนิท โดนละ จบเลย เสียเงิน 1,000 ก่อนนอน ยังไงก็หลับฝันดีครับ